หลายคนเปลี่ยนท่อไอเสียแล้วโดนตำรวจจับทั้งๆที่ ค่ามาตรฐานของ ไอเสียนะได้ปกติค่ามาตรฐานของเสียงก็ไม่เกินเดซิเบลที่กำหนดด้วยแต่ว่าทำไมนะครับเราถึงโดนจับนะครับวันนี้เรามาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับพอดีเลื่อนไปเห็นใน แอป ที ที นะเขาพูดคุยเรื่องนี้แต่ผมเชื่อว่าท่านลืมท่านพลาดไปข้อหนึ่งนะก็เลยทำให้ท่านนะอาจจะโดนจับนะครับทุกท่าน เมื่อเราพูดถึงเรื่องของท่อไอเสียการเปลี่ยนแปลงท่อไอเสียเราสามารถทำได้นะครับทุกท่านเราสามารถทำการเปลี่ยนท่อไอเสียได้เลยนะครับในขณะที่ท่อของเรานั้นนะครับมันอาจจะผุเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานหรือว่าเกิดอุบัติเหตุมามันเสียหายก็ต้องมีการเปลี่ยนแต่ทีนี้ ใน ขั้นตอนของการเปลี่ยนถ่ายท่อไอเสียนั้นนะครับเราอาจจะใช้เป็นท่อไอเสียแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นที่ไม่ได้เป็นสเปค มากับตัวรถว่าง่ายๆไม่ได้เป็น standard นะครับทุกท่านทีนี้นะครับ ท่อไอเสียใบนั้นๆนะครับท่อไอเสียใบนั้นๆนะ ผ่านการตรวจสอบในเรื่องของค่ามลภาวะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงนะครับเรื่องของ โอ ทู นะครับก๊าซอะไรที่มันออกมาจาก ท่อไอเสียเนี่ยมันตรวจผ่านหมดเลยแต่ว่าทำไมถึงโดนจับล่ะนะครับวันนี้นะครับเรามาพูดคุยเรื่องนี้นะครับ หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรถบิ๊กไบค์หรือว่ารถ Family อ่ารถเล็กนะครับทุกท่านอ่า ถ้าท่านไปเปลี่ยนท่อไอเสียมีโอกาสโดนจับนะครับกับข้อข้อหนึ่งที่ท่านพลาดและก็ท่านลืมไปนะครับว่า อันนี้เราพูดในนามของเรานะก็ เรามาแบ่งปันข้อมูลกันเฉยๆไม่ได้ไปอิงอะไรกับกฎหมายมากมายนะครับแต่เท่าที่เราจำได้ เอาเป็นว่าเท่าที่เราจำได้นะเราพูดในแต่ละยุคแต่ละสมัยก่อน ในสมัยก่อนนะในสมัยก่อนท่อไอเสียของเขามีมาตรฐานแบบนี้ อ่ามีมาตรฐานแบบนี้มันมันก็ไม่ผิดกฎหรอกนะเพราะว่ามันเป็น อ่าสเปคเดิมมาจากโรงงานนะครับมันไม่ผิดกฎนะถ้าเป็นท่อโล่งๆแบบนี้ เพราะว่ามาตรฐานในแต่ละปีนะมันจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นรถพวกนี้นะมันยังไม่ได้อยู่ในการควบคุมของค่ามลภาวะยูโรทูยูโรทรีอะไรก็ว่ากันไปนะครับทุกท่านนะมันก็เลยอ่ากลายเป็นท่อไอเสียแบบนี้นะครับทุกท่าน ทีนี้นะครับพอมีการควบคุมมาตรฐานไอเสีย พอมีการควบคุมมาตรฐานไอเสียขึ้นมาปั๊บทีนี้ภายในท่อไอเสียของเรามันมีอะไรเพิ่มเข้ามา นอกจากท่อเหล็กกลวงๆที่ใช้ซับเสียงเฉยๆนะนอกจากท่อเหล็กกลวงๆที่ใช้ซับเสียงเฉยๆเนี่ยนะครับภายในท่อไอเสียของเรามันก็จะมี อ่าน่าจะเป็นยูโรทูนะถ้าผมจำไม่ผิดยูโรทูมันจะเป็น catalytic เข้ามาแล้ว นะครับ catalytic ในยุคแรกๆมันก็จะเป็น catalytic แบบท่อแบบท่อเฉยๆเป็นท่อเหล็กกลมๆให้อ่าไอเสียมันวิ่งผ่านแล้วมันก็จะเผาเขม่าออกไปนะครับอ่ามันก็ได้มาตรฐานน่าจะเป็นระดับสองนะยูโรทูนะครับอ่าทีนี้ ในขณะที่อ่า เขาเรียกว่า ยุคมันผันเปลี่ยนนะครับไปตามสภาวะนะครับทุกท่านนะเขาก็ได้ออกกฎบังคับใช้ทั่วโลกมาต้องเป็นยูโรสามอ่ายูโรสี่อะไรก็ว่ากันไปทีนี้จากนะ catalytic ภายในท่อไอเสียที่เป็นแป๊บกลมธรรมดาอ่าจากเดิมเป็นแป๊บกลมธรรมดาความร้อนก็น้อยกว่าถูกไหมทีนี้ก็ต้องมีการใช้เป็น catalytic นะที่เข้ามาภายในท่อมันจะเป็นแบบรังผึ้ง พอมันเป็นรังผึ้งปั๊บนะครับค่าความร้อนของท่อไอเสียมันสูงขึ้นแล้วทีนี้ท่อไอเสียมันร้อนเราจะสังเกตได้ว่าณช่วงหนึ่งนะครับณช่วงหนึ่งมันจะมีปัญหาเรื่องของท่อไอเสียมันผุนะท่อไอเสียมันจะผุบ่อยมากเลยเพราะว่า catalytic ภายในท่อไอเสียมันร้อนเหล็กมันก็เลยผุเร็วมันร้อนกับชื้นเนาะ อ่าวิธีการแก้ไขนะครับในกรณีป้องกันไม่ให้ท่อไอเสียผุก็คือเอาน้ำมันเครื่องกรอกเข้าไปตรงนี้ก็ได้หรือว่าตรงเนี้ยใต้เนี้ยมันจะมีรูรูนึงก็ อ่าเร่งเครื่องแล้วก็เอาน้ำมันบีบเข้าแล้วมันก็จะดูดดูดแล้วมันก็จะมาเคลือบท่อไอเสียไว้นะครับอ่านะครับทีนี้ ในขณะที่อ่ายูโรมันเพิ่มขึ้นใช่ไหม ท่อไอเสียมันร้อนขึ้นนะครับท่อไอเสียมันร้อนขึ้นมันจึงมีกฎหมายข้อหนึ่งนะ ถ้าผมจำผิดผมขออภัยด้วยเท่าที่ผมจำได้ณช่วงเวลานั้นเขาระบุมาว่าอ่าฟังดีๆนะเขาระบุมาว่าท่อไอเสียนะครับจะต้องจัดให้มีฝาครอบกันความร้อนเพื่อป้องกันอันตรายให้กับผู้ขับขี่และก็ผู้ซ้อนท้ายรวมไปจนถึงเพื่อนร่วมถนนด้วยนะครับทุกท่านนะดังนั้นนะครับผมจึงมองว่านะครับสาเหตุที่พวกเราโดนจับนะหลังจากที่เราไปทำการเปลี่ยนแปลงท่อไอเสียแล้วนะครับ เราเห็นว่านะท่อไอเสียที่เราไปซื้อมาใหม่มันไม่มีแผงกันความร้อนนะครับทุกท่านนะนี่รู้สึกว่าเขาจะจัดให้มีแผงกันความร้อนตั้งแต่นะครับใต้ท้องเครื่องไปจนสุดปลายท่อไอเสียนะครับอ่าไม่ใช่ว่าทำมาเล็กนิดเดียวนะต้องครอบนะครับอ่าเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นณตรงจุดจุดนี้ด้วยนะครับณช่วงสมัยนั้นนะครับณช่วงสมัยนั้นเราจะจำได้คร่าวๆว่า เราจะสังเกตได้ว่า ไอ ซี บี อาร์ ตัวหัวฉีดอ่ะตัวแรกอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบหัวฉีดอ่ะ เห็นไหมท่อไอเสียครอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับครอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกท่านนะอ่าถ้าเป็นในตระกูลยามาฮ่านะสมัยนั้นก็พวกตระกูลออโต้นั่นแหละนะครับตั้งแต่พัดลมข้างเครื่องไปจนสุดปลายท่อไอเสียเลยนะครับจะมีฝาครอบยาวไปเลยนะครับอ่าให้เราไปสังเกตดูนะครับว่า อ่าเขาครอบมาแบบนั้นนะครับถ้าหากว่าเรามีการไปเปลี่ยนแปลงท่อไอเสียการเปลี่ยนท่อไอเสียมันไม่ผิดเพราะว่าท่อไอเสียออกมาจากโรงงานมันมีมอกมาทุกตัวอยู่แล้วเพียงแค่ว่าท่อไอเสียแต่งบางตัวเนี่ยมันใช้ในสนามนะมันจะไล่เบาไล่เบามันจะไม่มีแผงกันความร้อนแต่ อ่ารู้สึกว่ามันจะมาน่าจะผิดตรงนี้แหละนะครับที่ทำให้พวกเรานะครับอ่าโดนจับนะในเรื่องของการดัดแปลงท่อไอเสียอุปกรณ์ส่วนควบของท่อไอเสียไม่ครบถ้วนนี่แหละนะผมสงสัยนะครับว่าพวกเราน่าจะโดนจับณตรงจุดจุดนี้ข้อหานี้แหละนะครับทุกท่านดังนั้นก็นะครับไปพิจารณาดูนะอ่าถ้าเป็นไปได้ก็ท่อไอเสียเดิมจะดีที่สุดนะครับอ่าเสียงไม่เกินค่ามลภาวะก็ผ่านนะครับไม่มีการดัดแปลงสภาพใดๆขับขี่ได้นะทุกสภาวะเลยนะครับทุกท่านถ้าเป็นอ่าท่อไอเสียเดิมจะดีที่สุดแต่ว่าก็ยังว่าแหละนะเราเข้าใจอยู่ว่าท่อไอเสียบางใบบางลูกบางรุ่นบางยี่ห้อ หกพัน แปดพัน นะครับทุกท่านอ่า สี่พัน ก็มีนะครับมันแล้วแต่รุ่นนะครับดังนั้นก็นะครับไปพิจารณาเอาก็แล้วกันนะแต่เรามองว่าที่ทุกท่านโดนจับเนี่ยน่าจะเป็นณจงจุดจุดที่เราว่านี่แหละก็คือมันไม่มีแผงกันท่อนะครับอ่าตรงนี้นะครับลองไปศึกษาหาข้อมูลหาความรู้ดูอันนี้เราก็แค่มาแนะนำแนวทางในจุดในมุมมองที่เรามองเห็นนะเราไม่ได้ไปก้าวล่วงใครนะครับทุกท่านเราก็แนะนำเท่าที่เราแนะนำได้เท่าที่เรามองเห็นเท่าที่เราพอมีข้อมูลนะครับทุกท่านเอาละนะครับในคลิปนี้เราจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ